ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวคลิปนี้ ผมก็จะมาทำการถอนเงินในตัวเกม Biu Man อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่สนใจในส่วนของตัวเกมนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับใต้ล่างคลิป ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะบอกนะครับสำหรับสายที่ไม่เชิญเพื่อนนะครับ ว่าจะได้รับตัวเหรียญยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ให้เรากดคลิกเข้ามาในส่วนของตัวนี้หนึ่งที่นะครับ ให้เรากดคลิกเข้ามาเลย ก็คือจะเป็นการเช็คอินนะครับ ซึ่งการเช็คอินหนึ่งครั้งนะครับ เราจะใช้ ในส่วนของตัวพันธมิตรอยู่ที่ 5 ชิ้นนะครับ ซึ่งพันธมิตรนะครับ เราจะได้รับจากงานประจำวัน ซึ่งงานประจำวันตัวนี้ เราจะต้องดูโฆษณา 1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมดูให้เพื่อนๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับโฆษณายาวประมาณ 3 วินาทีนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมก็แนะนำอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับ ว่าเกมนี้นะครับโฆษณาเยอะนะครับ แต่ว่าบางโฆษณานะครับ อาจจะยาวไม่ถึง 10 วิด้วยซ้ำนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ แอปที่มีโฆษณาเยอะนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนเยอะนะครับจากการเล่นเห็นไหม เรารับเหรียญจากการลงชื่อนะครับ จากวันที่ 13 นะครับ กดลงชื่อเข้าใช้เลย ได้มาอยู่ที่ 1,600 เหรียญนะครับ แล้วก็ให้เรากดคลิกเข้ามาตรงบัญชีตัวแทนนะครับ ตรงนี้หนึ่งที่นะครับสำหรับบัญชีตัวแทนของเพื่อนนะครับ การเพื่อนเริ่มเล่นใหม่ๆนะครับ น่าจะอยู่ที่เลเวล 5 นะครับ เฮ้ย น่าจะอยู่ที่เลเวล 1 นะครับ เพื่อนๆน่าจะได้รับตัวการแลกเปลี่ยนนะครับที่น้อยนะครับ เพื่อนๆจะต้องเล่นนะครับให้ครบด้วยนะครับสำหรับการเล่นนะครับ ก็รับในส่วนของพันธมิตรเพื่อมาเพิ่มเติมกันเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเห็นไหมด้านล่างนะครับ ยอดคงเหลือสำรองอยู่ที่ 11,620 เหรียญนะครับ ผมสามารถกดนำออกได้อยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับ ก็คือ 10 บาทนะครับหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1,000 เหรียญนะครับ ให้เรากดนำออกทันทีนะครับปึ๊บ ผมก็ได้รับมาแล้วนะครับ อยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับ ถือว่าคุ้มไหมเดี๋ยวนี้ก็จะทำการถอนเงินให้เพื่อนดูเลยนะครับ ซึ่งให้เรากดคลิกเข้ามาตรงคำว่าถอนออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดยืนยันปึ๊บ เห็นไหมทุกคน เป็นแค่นี้แล้วก็ทำการถอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการถอนเงินของตัวธนบัตร ซึ่งผมก็ไม่มีเหรียญในธนบัตรเลย ซึ่งสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยตารางคลิปก็จะมี ลิงก์เกมให้เพื่อนดาวน์โหลดอยู่นะครับ คลิปนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบฝากเพื่อนๆทำการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในส่วนของ ช่อง RAMZA ด้วยละกันนะครับ คลิปนี้จะต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ